อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับไลน์เกมเศรษฐีนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาบอกคูปองนะครับกับ ไลน์เกมเศรษฐีนะครับ ซึ่งในเพจไลน์เกมเศรษฐี Official เนี่ยได้มีการบอกคูปองมาแล้วนะครับอันนี้ผมมาบอกนะสำหรับคนที่ไม่รู้ผมเพิ่งมารู้อีกทีตอนสี่ทุ่มครับ ที่จริงอ่ะ จี เอ็ม เขาบอกตั้งแต่เมื่อประมาณช่วงบ่ายๆหรือไม่ก็ช่วงเย็นๆเนี่ยแหละนะครับพอดี เพราะว่าช่วงนี้เกมเศรษฐีผมไม่ค่อยได้เล่นไง ผมมารู้อีกทีก็ ผมก็มาเปิดไอ้เพจไลน์เกมเศรษฐี Official ไง เล่นๆ พอมาดูอ้าว จี เอ็ม มันแจกคูปองนี่หว่า ผมก็เลยเออมาทำคลิปบอกคูปองแล้วกันเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรากรอกไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งการกรอกคูปองนะครับ กรอกได้ในเฉพาะระบบ Android เท่านั้นนะครับ ใครที่ใช้ iOS ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad นะครับ ไม่สามารถกรอกได้นะ เพราะว่า iOS เนี่ย มันไม่ให้มีการกรอกคูปอง เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆนะครับ ไอ้ใครที่ใครที่ใช้ iPhone หรือ iPad เนี่ย ให้ถ้าบ้านใครมีคอมนะครับ ให้ใช้โปรแกรมโปรแกรมจำลอง Android นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Notch BlueStacks นะครับ หรือ ดอย โฟร์ เอ็กซ์ มันมีหลายโปรแกรมนะ โปรแกรมจำลอง Android ลองไปค้นหากันเอาดูเนาะสำหรับคนที่ใช้ iOS แต่บ้านมีคอมนะครับ พอกรอกในโปรแกรมจำลอง Android แล้วนะครับ ให้มารับของใน iOS นะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆรับไปใน Android เนี่ย หรือที่จริงรับใน Android ก็ได้นะ แต่เพื่อความปลอดภัยอ่ะ ผมแนะนำรับในพอกรอกในโปรแกรมจำลอง Android เสร็จให้มารับใน iOS นะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่า พอรับใน Android ปุ๊บ พอเพื่อนๆมาเล่นใน iOS กลัวของมันจะไม่ข้ามไง เพราะว่ามันคนละระบบปฏิบัติการกันนะครับ อันนี้ผมใช้ Android อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ อ่ะ มันก็จะมี อยู่สี่คูปอง แต่ตอนนี้ จี เอ็ม มันบอกแค่สองคูปองนะครับ มากรอกคูปองแรกก่อนนะครับ กรอกไปพร้อมๆกับผมนะครับ ซึ่งต้องพิมพ์เป็นตัวเล็ก แล้วก็ต้องพิมพ์ตามที่ จี เอ็ม เขาเขียนนะ สำหรับคูปองแรกนะ ต้องเขียนคำว่า play P L A Y เว้นวรรคนะครับ playlist playlist อืม L E T S แล้วก็เว้นวรรค get G E T แล้วก็เว้นวรรค rich นะครับ R I C H นะครับ ไม่ใช่อ่านคำว่า H นะครับ H นะครับ เพราะว่ามีมีเพื่อนๆหลายคนแบบชอบออกคำนี้ว่า H นะครับ มันอ่านคำว่า H นะครับสำหรับคนที่เรียนภาษาอังกฤษนะอืมอันนี้จำไว้นะครับ อันนี้ผมบอกไว้ แล้วก็ใส่เครื่องหมายนี้ไปด้วยนะครับเขาเรียกเครื่องหมายเลยนะ เนี่ยครับ ใส่เครื่องหมายนี้ไปด้วยนะครับ อ่า ให้กรอกคำว่า pay less get rich นะครับ แล้วก็กดตกลงครับ นี่ก็จะได้แล้วนะครับสำหรับคูปองแรก คือต้องใส่ตามให้เหมือนนะครับ ต่อไปคูปองที่สองนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดในเพจของ ไลน์เกมเศรษฐี Official นะครับ อันนี้เป็นเพจของ ไลน์เกมเศรษฐีประเทศไทยนะครับ ก็อันนี้ผมมาอ่านนะครับ อ่ะ อีกคูปองหนึ่งนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องพิมพ์เป็นตัวเล็กดิ เออ the นะครับ T H E move นะครับ M O R E เว้นวรรค play P L A Y เว้นวรรค the T T H E เว้นวรรค move มันอ่านคำว่า move เอ้ย ไม่ใช่อ่านอ่านว่า move เปล่าวะ M O R E อ่ะ เออ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยเนาะ ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ fun นะครับ F U N แล้วก็ใส่เครื่องหมาย แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ใส่เครื่องหมายนี้นะครับ เนี่ยครับ คือ คือเราต้องเว้นวรรคด้วยนะครับ ไม่เว้นวรรคนี่ มันจะถือว่าคูปองไม่ถูกนะ นะครับ อ่า เราก็กดตกลง นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคูปองที่สองสำหรับคูปองที่สามกับสี่เนี่ยต้องรอทาง จี เอ็ม ประกาศอีกทีหนึ่งตอนนี้ จี เอ็ม ยังไม่ประกาศนะนะครับ เดี๋ยวถ้า จี เอ็ม ประกาศอีกทีเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมาทำคลิปบอกแล้วกันนะสำหรับคนที่แบบขี้เกียจติดตามในเพจ ไลน์เกมเศรษฐี Official อ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาบอกในคลิปนี้แล้วกันเนาะนะครับอ่ะสำหรับของรางวัลนะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่จริง จี เอ็ม มันบอกนะครับ ก็คือมันจะแจกวัตถุแห่งแสงสว่างนะครับคลาส S นะครับ แล้วก็ให้นี่ครับกล่องสมบัติระดับพิเศษนะครับ โอ้ ดวงดีเฉยเลยครับ ได้อัญมณีประกายผลึกเลยนะ ที่จริงอ่ะ ไอ้กล่องกล่องไอ้เนี่ย มันมีโอกาสเปิดเจอวัตถุไอ้อัญมณีประกายผลึกด้วยนะ แต่มันมันเปิดได้ยาก แต่ของผมนี่ถือว่าดวงดีนะ อืม นี่ครับ วัตถุแห่งแสงสว่าง S อ้าว G เต็ม อ่ะเดี๋ยวผมค่อยไปรับทีหลังก็ได้อ่ะเพื่อนๆก็อย่าลืมไปรับนะครับก็อย่าลืมนะครับว่ามันสำหรับคนที่ใช้ iOS นะครับต้องไปกรอกในโปรแกรมจำลอง Android นะครับถ้าถ้าบ้านเพื่อนมีคอมนะแต่ถ้าบ้านเพื่อนๆไม่มีคอมก็ไปตามร้านเกมก็ได้ครับก็โหลดโปรแกรม BlueStacks แล้วก็ ล็อกอินนะครับล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็พอหลังจากใส่คูปองปุ๊บก็ให้มารับใน iOS อีกทีหนึ่งในในกล่องจดหมายเนี่ยครับ นี่พอกรอกในในโปรแกรมจำลอง Android แล้วนะแต่ถ้าแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยใช้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เนี่ยแต่ หรือไม่ก็ถ้าเพื่อนๆบ้านเพื่อนๆมีคอมแต่ขี้เกียจเปิดในคอมแต่แต่โทรศัพท์อีกเครื่องเพื่อนๆมี Android ก็กรอกในก็ทำใน Android ก็ได้นะนะครับเพราะว่าใน iOS มันจะไม่มีระบบกรอกคูปองไงนะครับก็มันยุ่งยากนิดนึงนะครับอ่ะไว้เท่านี้กันนะครับสำหรับรายเกมเศรษฐีในวันนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ